สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Draconia Saga ครับวันนี้ผม junqko นะครับมีข่าวดีจะมาบอกเพื่อนๆครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับ Draconia Saga นะครับกำลังจะมีการ collab กับเรื่อง Pop Team Epic นั่นเองนะฮะนี่ฮะตัวละครที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะยังมีอัปเดตหัวข้อใหม่ๆอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Drakai ดี เอ็กซ์ ตัวใหม่หรือจะเป็น Dungeon e c h e r a ใหม่และกิจกรรมต่างๆของการ collab รอบนี้ครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับผมว่ามีอะไรบ้างใน patch นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาเข้าเนื้อหาของเรากันเลยดีกว่าครับสำหรับ patch นี้นะครับก็จะมีการ collab กับการ์ตูนเรื่อง Pop Team Epic นะครับซึ่งเป็นมังงะชื่อดังจากญี่ปุ่นนะเป็นการ์ตูนแนวตลกมีการล้อเลียนอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆลองสามารถไปหาดูได้แต่ตอนนี้ครับตัวละครต่างๆในเรื่องนี้นะครับก็ได้เข้ามาเยือนใน Draconia Saga กันแล้วครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันเลยครับเรามาเริ่มดูกันที่กิจกรรมแรกกันเลยครับก็คือกิจกรรม collab Pop Team Epic นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแบบให้เราเนี่ยมารับตัวของอวยพรของโปปุโกะนะครับกับอวยพรของปีปิมี่นั่นเองนะครับซึ่งสองไอเทมชิ้นนี้นะครับก็จะนำไปใช้ในกิจกรรมต่อไปนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นผมจะให้ดูช่วงระยะเวลาของอีเวนต์ก่อนนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกตุลานะครับยาวไปจนถึงวันที่สิบสองพฤศจิกายนเลยนะครับก็ collab กันไปยาวๆเกือบเดือนเลยครับและมาต่อกันที่กิจกรรมถัดไปครับผมสะสมอวยพรครับวันนี้ต้องสู้ๆนะนะฮะก็คือกิจกรรมเนี่ยครับเราจะต้องเอาของจากกิจกรรมแรกสองอันเนี่ยครับมากดส่งนั่นเองนะเออพอเราได้มาเนี่ยเราก็จะเอามาใส่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วพอเราส่งไปเนี่ยมันก็จะมี progress ข้างล่างอยู่นะเพื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเราก็จะได้เป็นกาชาโปปุโกะนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีพวกชิ้นส่วนประดับหลังของ collab รอบนี้ด้วยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆดวงไม่ดีก็อาจจะได้เป็นพวกผลไม้กันไปนะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญทองนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ผมได้แล้วอันนึงนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปเปิดกันหน่อยดีกว่าครับอ่านี่ครับมันจะได้เป็นแบบนี้นะครับและเราลองใช้ให้ดูปุ๊บ สองอันปุ๊บ มา โอ้โหได้เป็นผลไม้นะครับและถ้าเพื่อนๆเปิดไข่เมื่อกี้แล้วโชคดีนะครับเพื่อนๆก็จะได้ประดับหลังโปปุโกะที่ดูหน้าโหดๆนิดนึงนะครับซึ่งประดับตัวนี้เมื่อเปิดใช้งานก็จะมีการบวกค่า crit rate เนี่ยถึงหนึ่งร้อยเก้าเลยครับและหัวข้อถัดมานะครับก็คือร้านตราสัญลักษณ์นั่นเองนะครับในร้านนี้นะครับผมก็จะมีทั้งของขายของฟรีด้วยนะครับซึ่งในทุกๆวันเนี่ยคุณจะสามารถมารับตัวนี้ได้ฟรีนะครับก็คือจะเป็นกาชาโปปุโกะนะครับแล้วก็เหรียญที่ระลึกนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวเหรียญที่ระลึกเนี่ยครับมันก็จะเป็นคะแนนที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆสะสมไปถึงจุดที่กำหนดก็จะได้ของรางวัลด้วยนะครับผมนี่ก็จะมีเป็นตัวมินเนี่ยนเนาะมีถุงมินเนี่ยนที่อัพมินเนี่ยนอะไรต่างๆเพราะว่ามินเนี่ยนของ collab นี้ก็มีเหมือนกันนะครับอ่านอกจากนี้นะครับก็ยังมีของมาให้เราช้อปปิ้งอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนี้นะจะมีพวกเหรียญกาชาด้วยเพราะว่ามีกาชาด้วยครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆสะสมนะครับตัวตราเนี่ยถึง หนึ่งพัน แต้มนะครับก็จะได้กรอบข้อความ limited ของการ collab ครั้งนี้ไปด้วยครับและนี่นะครับก็คือหน้าตาของมินเนี่ยนที่ collab มานั่นเองครับผมก็เรียกได้ว่าทำออกมาแบบตลกตลกเลยนะทุกคนเออมันเป็นการ์ตูนแบบแนวตลกอยู่แล้วนะครับก็ตัวมันก็จะประมาณนี้นะครับแต่ความสามารถของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวมินเนี่ยน collab นี้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยครับเวลาที่เราเนี่ยเป็นมังกรศึกเราก็จะโดนศาสตราเบาครับหรือถ้าเราเป็นศาสตราเราก็จะโดนมังกรศึกเบาลงอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆเลยครับและหัวข้อสุดท้ายของการ collab นะครับก็คือตู้กาชานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพามาดูกันเลยนะครับผมว่าตู้กาชานี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับนี่ก็จะเป็นตู้ Pop Team ที่จะเปิดให้เราได้เปิดกันนะครับในช่วงระยะเวลากิจกรรมนั่นเองนะครับรายละเอียดนะครับก็จะมีของ limited อยู่ประมาณสี่ชิ้นนะครับก็คือจะมีสัตว์ขี่ที่ทุกคนเห็นผมขี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้ครับอ่าเป็นชุดการเปิดใช้งานเนี่ยจะได้ความต้านทานทุกคลาส สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็จะมีตัวประดับหัวของโปปุโกะนะครับก็คือเหมือนเอาหัวจากการ์ตูนออกมาให้เราใส่เลยนะครับจะบวก crit rate เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วก็หัวของปีปิมี่นะครับก็บวก crit rate หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหมือนกันนะครับก็ใครชอบตัวไหนเนี่ยก็ไปจัดได้เลยครับส่วนตัวของพาหนะรถศึกคู่สองล้อนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะได้ชนะทางทุกคลาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมก็ผมรู้สึกว่ามันตลกดีนะ เออมันแบบดูเฟี้ยวดีนะมันแปลกดีถ้าเทียบกับสัตว์ขี่ตัวอื่นในเกมนะฮะเออใครชอบแบบปั่นๆแบบนี้ก็ต้องไปจัดนะครับผมและนอกจากการ collab นะครับในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยก็จะมี Drakai ดี เอ็กซ์ ตัวใหม่เข้ามาด้วยนะฮะอ่าซึ่งนี่นะครับมีตัวอะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็นตัว Umbreon นะครับผมอ่าซึ่งก็นี่เลยเดี๋ยวผมจะขึ้น stat ไว้ให้นะครับผมแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวของ Miss Fallen นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดูว่าเราจะได้หรือเปล่านั่นเองนะฮะอ่าเดี๋ยวเราสุ่มให้ได้สักตัวหนึ่งก่อนนะครับผมอ่ะอัญเชิญแบบฟรีไปก่อนหนึ่งครั้งจัดไปฮะ ขอละมาให้ผมเลยได้ไหม เออจะได้เอามารีวิวให้ดูกันเลยนะครับ เฮ้ยมาหรือเปล่าวึบมาหรือเปล่า โอ้โหน้องเสกมา เรียบร้อยฮะได้เลยครับผมโอ้โห นี่ฮะลางบอกเหตุแห่งเงามืดอัมบิออนนะฮะอ่า อ่าเราได้สีเขียวมาแล้วเราต้องเอาให้ครบทุกสีนะครับสี่สีเราจ่ายปิสไมไปเลยครับผมและขอข้ามทั้งหมดไปโอ้โหผมว่าเราลองไปเปิดแบบทีละสิบดีกว่าครับทุกคน สองพัน ปริสไม ข้าม โอ้โหไม่มาครับไปต่อครับเอออันนี้ก็ลองเช็ค rate กันก่อนนะครับผมข้ามทั้งหมดอุ้ยมาแล้วครับผมสีฟ้านะครับผมอัมบินอนนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกาชาก็ให้ดูเป็นน้ำจิ้มให้ดู rate ก่อนแล้วกันว่าประมาณไหนนะเออนะครับแต่ว่านอกจากนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดได้ครบสี่สีเนี่ยเราก็จะสามารถมา metamorph ขึ้นเป็น ยู อาร์ ได้นะครับผมนี่น้องอัมบินอนของเราก็จะเป็นนี่ฮะ ผู้หญิงกลายเป็นเหมือนนินจาใช่ไหมเออเหมือนนินจาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็นี่ฮะถ้าเราครบสี่สีตรงเนี้ยเราก็จะมา metamorph ได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีค่าพื้นฐานเนี่ยเป็น พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค ค่าวิทย์นะครับผมแล้วก็มีการชนะทาง พี วี อี เมื่อปลุกพลัง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ตัวสายใยเนี่ยก็จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อคุณเล่นศึกข้ามเซิร์ฟจะได้ strength ด้วยครับส่วนน้องอีกคนนึงนะครับก็คือมิสฟอร์เรนนั่นเองครับมิสฟอร์เรนก็นี่ฮะอ่าซึ่งก็จะต้องใช้ตัวมิสฟอร์เรนเนี่ยสี่ตัวนะครับแล้วก็ดาร์คไค เอส เอส อาร์ อีกหนึ่งตัวในการ metamorph นะฮะตัวนี้นะครับก็จะมี พี เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นค่า เอช พี แทนนะครับและตัวคูณ damage Def Break เนี่ยบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็สายใยเหมือนกันครับก็คือเราจะต้องเล่นศึกข้ามเซิร์ฟสองครั้งก่อนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นการบวกค่า INT แทนครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมี dungeon เอเซรานะครับผมที่เรียกได้ว่าจะได้ของในการอัพมังกรศึกด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็นี่ฮะเราจะมีโอกาสได้รับตัวนี้ครับเป็นตัวมังกรศึกของน้องโลรานั่นเองครับเมื่อกดใช้มาแล้วนี่เป็นน้องหมีแพนด้าน่ารักฝุดๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาโชว์น้องโลราให้ดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะนี่น้องหมีแพนด้าเรามังกรศึกเรานี่เป็นไงเด้งดึงแล้วก็มีสกง skill นี่เป็นไงฮะ น่ารักจัดๆนะครับ อ่าเซิร์ฟแรกๆอาจจะได้ลองลงมาแล้วนะแต่ว่าเซิร์ฟหลังๆเนี่ยเดี๋ยวจะได้ลงกันแน่นอนนะครับผมนี่จะได้มังกรศึกแบบน่ารักแบบนี้เลยปกติตัวอื่นก็จะเป็นมังกรบินกันใช่ไหมแต่ตัวนี้จะเป็นหมีแพนด้าหมุนๆนะฮะแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปสั้นนะครับที่มีการ collab กับ Pop Team Epic กันหน่อยนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะนี่ฮะ น้องสองคน เป็น อาชีพซามูไรนะฮะ น้องถามว่าโกรธหรือเปล่า ส่วนอีกคนนึงบอกว่าไม่โกรธก็คือเหมือนโดนฟันแล้วก็บอกว่าเอ้ยฉันไม่โกรธหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วน้องก็แบบว่า กระโดดขึ้นท้องฟ้าไปเลยนะครับ แล้วไงต่อฮะ แผ่นดินไหวอุกกาบาตตกลงมาระเบิดตูม แล้วไงอะ ชึบ โกรธหรือเปล่า ฉันไม่ได้โกรธหรอกเออล่วงไปเลยนะ และนี่ก็จะเป็นอัปเดต patch ทั้งหมดนั่นเองนะครับที่มีการ collab เข้ามาแถมยังมีดาไค ดี เอ็กซ์ ใหม่แล้วก็ dungeon นั่นเองนะครับผมก็เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับสำหรับ patch นี้ถูกใจกันหรือเปล่านั่นเองนะครับผมส่วนตัวผมก็ค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีหลายๆคอนเทนต์ให้เราทำด้วยนะครับทั้งกิจกรรมทั้งสุ่มนู่นสุ่มนี่นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบ patch นี้กันนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ได้ทำคลิปของเกมต่างๆต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ